อ่ะมาถึงแล้ว
โถ่เอ้ยวางใจเถอะ เอ้ยครั้งที่แล้วก็บอกไปแล้วนี่ อ่ะเดี๋ยวสิ ฮะ
อืม ที่นางเอกวะ
อ๋อ อุ้ย อ๋อ
<laughs>
อ๋อขอถามหน่อยค่ะ หอเจ็ดไปทางไหน
เออน่ารัก
อ๋อหอเจ็ดอยู่ทางเออ
เราไม่รู้
หอ
อ่า
เอออุ้ย
นี่
เออ
เอ๊ะ อะไรกันไม่มีมารยาทเลย
เออน่ารัก <laughs> ชื่ออะไรอ่ะ โอ้แปลว่าแบบมาเรียนพร้อมๆกันตอนเด็กนี้คือต้องโตไปด้วยกันแน่เลยเนาะ ถังซานกับนางเอกอ่ะ โอ้โรงเรียน
ไปกันเถอะ
โคตรใหญ่
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
ทำอะไร คนบ้านนอกอย่างพวกเจ้าจะมาทำอะไรกัน
ขอโทษครับ โอ้ข้าสายแล้ว
อืม
โอ้โห
พ่อน้องชายรูปหล่อ
มาถึงก็ อย่างนี้เลยเหรอ
เรามาจากหมู่บ้านซึ่งหุ่นเด็กคนนี้เป็นนักเรียนที่ทางหมู่บ้านส่งมาเรียนในปีนี้น้องชายช่วยดูทีเถอะเราต้องทำขั้นตอนอะไรบ้าง
บ้านนอกแบบนั้นมีคนเก่งด้วยเหรอ แค่หมู่บ้านเล็กๆเนี่ยนะมีคนมีพลังด้วย
อ่า โอ้โห
ที่นี่ไม่ได้รับนักเรียนทุนมาตั้งหลายปีแล้วพวกเจ้าคงไม่ใช่สิบแปดมงกุฎนะ
ดูถูกอะไรขนาดนั้นนะ
ฮะนี่เจ้า
สามหาว
ดูสิ
อือฮะ
นี่เป็นหนังสือรับรองที่ท่านสู้อินเทาเขียนเอาไว้ให้
อืม
โซอินเทา
ชิ วิญญาณยุทธย่าเงินคราม มีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดด้วยน่าขำ <laughs> ตลกชะมัดเลยข้าเป็นยามอยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วไม่เคยได้ยินว่ามีใครมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดข้าว่าไอ้ใบรับรองใบเนี่ย
ต้องจัดการละ นี่ต้องจัดการละ
คงปลอมขึ้นมาสินะ
อื
เจ้า
ม
เอ้ยเจ้าจงใจก่อกวนนี่นะ
เกินไป
เจ้าคอยดูเถอะข้าจะไปหาเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ที่สำนักวิญญาณยุทธเฮ้ยเสี่ยวซานกลับกันเถอะ
อันนี้เกินไป
หมู่บ้านซึ่งหุนหมู่บ้านคนยากไร้นะสิไม่ว่า
เจ้า
เสี่ยวซานไม่ยอมว่ะ
เจ้าว่ายังไงนะ
ทำไม รับไม่ได้หรอ ก็มาจากหมู่บ้านคนยากไร้พูดผิด
กันเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงไหน ดูสภาพพวกเจ้าสิเหม็นกลิ่นสาบบ้านนอกจะแย่ถ้าอยากขอส่วนบุญเชิญไสหัวไปที่อื่น
เสี่ยวซาน อย่าเอาออกมา
โรงเรียนของเราไม่ใช่โรงทานนะเว้ยไสหัวไปซะ
กลัวพลังแบบเอาพลังค้อนออกมาดิ
อ๋อ
อืม
เสี่ยวซานเจ้า
บทบัญญัติคัมภีร์เสียงเทียนสำนักถังข้อที่สามต้องมั่นใจว่าฝ่ายตรงข้ามคือศัตรูขอเพียงรนหาที่ตายก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมือ ไม่อย่างนั้นรังแต่จะเป็นปัญหาเสียเปล่า
อย่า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  พ่อสั่งไว้ โอ้โหนี่เหมือนเป็นพลังมาจากข้างในอ่ะ
เอาละพอได้แล้ว
อาจารย์ใหญ่กลับมาแล้วเหรอครับ
เกือบแล้ว
ท่านผู้เฒ่า ขอหนังสือรับรองให้ข้าดูหน่อยได้ไหม
อ๋ออ๋อนี่ครับ
อืม
หนังสือเป็นของจริง ท่านผู้เฒ่า เรื่องเมื่อสักครู่ข้าต้องขอโทษแทนทางโรงเรียนด้วย ท่านส่งเด็กคนนี้ให้กับข้าเถอะ
ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษหรอกพวกเราไม่ดีเองเออถ้าอย่างนั้นข้าต้องรบกวนท่านแล้ว
อืมจ่อยเลยดิ
เสี่ยวซาน
ต้องจัดการหน่อยไหม
เข้าไปกับท่านอาจารย์ใหญ่เถอะนะ
อาจารย์ใหญ่ต้องจัดการหน่อยไหม
ไว้ปิดเทอมเมื่อไหร่ปู่ค่อยมารับเจ้า
ขอบคุณครับท่านปู่เจียเคอข้าจะตั้งใจเรียนครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
ถ้าทำผิดกฎอีก เจ้าก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่
อู้
อาจารย์ขอบคุณครับ
อาจารย์เหรอ
อืม
เขาไม่ใช่อาจารย์ของที่นี่หรอก
ไม่ใช่อาจารย์เหรอ เมื่อกี้ท่านขอโทษแทนโรงเรียนนี่ครับ
ใครบอกว่าต้องเป็นอาจารย์ของที่นี่ถึงจะพูดได้
เอ้า
อ๋อ ข้าเข้าใจแล้วงั้นท่านต้องเป็นผอแน่ๆหรือไม่ก็เป็นหัวหน้า
นี่ขนาดเจ้ายังไม่โตยังฉลาดขนาดนี้
อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่หรอ
แต่ว่าเจ้าทายผิดอยู่ดี
เมื่อกี้คนหน้าประตูเรียกอาจารย์ใหญ่
ถ้างั้นท่านคือ
เฮ้อ ข้าเป็นเพียงแขกผู้อาศัยที่อยู่กินที่นี่เท่านั้น เจ้าก็เหมือนคนอื่นๆที่เรียกข้าอาจารย์ใหญ่
อ
ทุกคนก็เรียกข้าแบืบนี้
ม
จนข้าลืมชื่อของตัวเองไปแล้ว
เออก็จริงว่ะ
บนหนังสือรับรองเขียนเอาไว้ว่าเจ้าชื่อถังซาน ถังซาน เจ้าต้องเข้าใจว่าอาจารย์และอาจารย์ใหญ่นั้นต่างกันมากโข
อ่าฮะ
วันหลังอย่าเรียกผิดอีกเว้นแต่เจ้าอยากให้ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าจริงๆ
ท่านจะสอนข้าฝึกวิญญาณยุทธเหรอคะ
อืม
แล้วเจ้ายอมหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย
ดีแล้ว เจ้าเป็นเด็กที่ฉลาดจริงๆ
เอาละถังซานเจอคนดีแล้ว
เจ้ามีพรสวรรค์และเฉลียวฉลาดเช่นนี้ ดูท่าข้าต้องลองดูสักตั้ง จะว่าไปเจ้าเป็นคนที่สามในรอบศตวรรษที่มีวิญญาณยุทธคู่
อืม
บทบัญญัติคัมภีร์เสียงเทียนสำนักถังข้อหนึ่ง
อาจารย์ใหญ่ดูออกว่ะ
จงอย่าให้ผู้ที่เชื่อใจไม่ได้เต็มร้อย รู้ว่าตัวเองมีพลังมากน้อยเท่าไหร่
เจ้าแปลกใจใช่ไหมล่ะว่าทำไมข้าถึงได้รู้ว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธ
อืม สายตาเปลี่ยนเลยนะ สายตาพร้อมสู้เลยนะ
ก็เพราะหนังสือรับรองฉบับนี้ ข้าเคยสำรวจคนที่มีวิญญาณยุทธย่างเงินคลามหกร้อยสี่สิบเจ็ดคนในนั้นมีเพียงสิบหกคนที่มีพลังวิญญาณ ในสิบหกคนนี้ไม่มีใครที่มีพลังวิญญาณเกินกว่าระดับหนึ่ง แต่เจ้ากลับมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดและอยู่ระดับสิบและในบรรดาความสามารถหลักสิบประการของวิญญาณยุทธที่ข้าศึกษาเทียบสัดส่วนพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดกับผลสัมฤทธิ์ของวิญญาณยุทธแล้วไม่มีทางที่ย่างเงินคลามจะสมบูรณ์ได้แน่
อืม อืม
เพราะงั้นข้าจึงมั่นใจว่า
อ๋อ
เจ้าอาจมีวิญญาณยุทธอีกอย่างซ่อนอยู่และมันก็เป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก
อาจารย์ใหญ่เขาไม่เห็นเว้ยแต่เขาใช้ตรรกะในการแบบ
เรื่องล้วนมีข้อยกเว้น ทำไมไม่คิดว่าข้าเป็นกรณีพิเศษล่ะครับ
คิดว่ามันน่าจะเป็น
อืมถูกต้องทุกเรื่องล้วนมีข้อยกเว้นจักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิซิงหลัวแม้ในรอบร้อยปีมานี้ จะเคยปรากฏผู้มีวิญญาณยุทธคู่มาแล้วสองคน
อ่า
แต่ก็มีแค่สิบเก้าคนที่มีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิด
โอ้ยมีค้อนถังซานด้วย
ข้าศึกษาวิญญาณยุทธของพวกเขาอย่างละเอียด ทุกคนล้วนแต่แข็งแกร่งและทรงพลัง ตอนนี้คนที่อายุน้อยที่สุดได้ขึ้นไปถึงระดับมหาวิญญาจารย์แล้ว
โอ้
แต่มีห้าคนเป็นข้อยกเว้นพวกเขาคือพวกวิญญาณยุทธผกผัน หลายปีที่ข้าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณยุทธผกผันมา ไม่มีวิญญาณยุทธชนิดใดที่จะแปลผกผันกับวิญญาณยุทธย่างเงินคลาม และวิญญาณยุทธย่างเงินคลามของเจ้ายังเป็นย่างเงินคลามธรรมดาดังนั้น ข้าจึงกล้าเทหมดหน้าตักว่าการประเมินของข้านั้นถูกต้อง
วิญญาณยุทธผกผัน
อืม
คืออะไรเหรอครับ
คงต้องพูดตั้งแต่เรื่องการสืบทอดวิญญาณยุทธโดยปกติแล้ว เราจะสืบทอดวิญญาณยุทธจากฝ่ายพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ก็มีข้อยกเว้น วิญญาณยุทธผกผันแปลผันได้อย่างแข็งแกร่งถึงขนาดสามารถมีวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดแต่วิญญาณยุทธผกผันส่วนมากกลับแปรผันด้อยลง วิญญาณยุทธผกผันจึงเสมือนผลผลิตของญาติที่แต่งงานกันอาจจะสติไม่สมประกอบ หรือไม่ก็สติปัญญาล้ำเลิศกว่าคนปกติไปเลยก็ได้
อืม อืม เหมือนแบบบนสุดกับต่ำสุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หืม นี่เจ้าทำอะไร
ยอมละ ยอมความเก่งของอาจารย์ใหญ่ ฝากตัวเป็นศิษย์เลย
โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะครับ
<laughs> เด็กโง่เอ้ยกราบอาจารย์ยังต้องคุกเข่าโขกหัวไม่รู้เรื่องไงว่ามันใช้สำหรับเคารพกษัตริย์และบิดามารดาเท่านั้น
อ
แค่ขอคำนับก็เพียงพอแล้ว
ื ม
เป็นอาจารย์หนึ่งวันเหมือนเป็นบิดาตลอดชีวิต
โอ้ยชอบคำนี้ว่า
ท่านสมควรได้รับการคำนับจากข้า
โอ้ถังซานนี่คือ ไอดอลของคนดีจริง
อืม เดี๋ยวอาจารย์เหล่านี้จะช่วยเจ้าลงทะเบียน ข้ามีธุระต้องรีบไปก่อน ไว้จะมาหาเจ้าใหม่
ครับ ลาก่อนท่านอาจารย์
อืม
เจ้าหนู เจ้าเรียกอาจารย์ใหญ่ว่าอาจารย์อย่างนั้นเหรอเขาไม่ใช่อาจารย์ของโรงเรียนเราสักหน่อย
แต่ว่าเขาคืออาจารย์ของข้า
<laughs> เจ้ากำลังเขาเป็นอาจารย์เนี่ยนะ
มันแปลกตรงไหนเหรอครับอาจารย์
เอา
ไม่มีอะไร ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่คิดว่าอาจารย์ใหญ่จะรับใครเป็นศิษย์ด้วย
ชื่อถังซานใช่ไหม ในฐานะที่เป็นอาจารย์ข้าขอเตือนเจ้าไว้หน่อย อาจารย์น่ะไม่ใช่รับใครก็ได้ตามใจ เอ๊ะจะมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดอย่างนั้นเหรอ
อะไรเนาะพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดเหรอ
อืม
เอ้ยน่าเสียดายที่วิญญาณยุทธคือย่าเงินคราม
เอาละ ตามนี้นะ นี่เป็นของที่ทางโรงเรียนจัดให้หอพักเจ้าคือหอเจ็ด
ชุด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 
ไปได้ที่นั่นมีอาจารย์ที่คอยจัดการเรื่องนักเรียนทุนให้เจ้า
เอ๊ะ หอเจ็ดหอเดียวกับนางเอกวะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
จำได้ว่านางเอกก็ถามหาหอเจ็ด ตึกเจ็ด
ไม่มีใครเทียบเขาได้ก็จริง แต่นั่นมันก็ทางทฤษฎี แน่นอนต้องเอาทฤษฎีมาปฏิบัติให้ได้สิถึงจะถูกต้อง
หัวหน้า ข้าจำได้ว่าอาจารย์ใหญ่มีคำอธิบายเรื่องความสามารถหลักสิบประการของวิญญาณยุทธด้วย
เอ๊ะมีคำอธิบายแบบนี้ด้วยเหรอฟังแล้วน่าขำชะมัด
พอเถอะ อาจารย์ใหญ่เป็นเพื่อนของท่านผอ.อย่าเอาแต่วิจารณ์เขา
อืม
ถึงจะไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเขาถูกแต่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีเขาผิด ในโลกวิญญาณยุทธนับว่าอาจารย์ใหญ่เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด
ไม่ใช่หรอกหัวหน้าเขาเป็นตัวตลกที่โด่งดังมากต่างหากเล่า
เอา
ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นตัวตลก
ดูถูกจังอ่ะ เฮ้ยยิ้มมุมปากว่ะ
แค่ดูใบรับรองใบเดียวก็รู้ว่าข้ามีวิญญาณยุทธคู่ เป็นเรื่องน่าขำอีกงั้นเหรอ ไม่รู้ใครกันแน่ที่เป็นตัวตลก
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ ไม่เป็นไรหัวเราะทีหลังดังกว่าเนาะ อืม อะไรวะ เปิดมาแบบนี้เลยเหรอ อืม โอ้ โอ้
เจ้าเป็นใคร
มาก่อนไม่ได้แปลว่าเก่งกว่าวะ
ทำไมถึงมาจู่โจมข้า
เขาชื่อหวังซั่งเป็นพี่ใหญ่ของหอพักนี่ขอบคุณที่เจ้าออมมือให้นะ ตามกฎเราแล้วเจ้าชนะข้าได้ต่อไปเจ้าจะได้เป็นพี่ใหญ่
เอา
พี่ใหญ่ ข้า ข้าแค่มาเรียนนะไม่ได้อยากเป็นพี่ใหญ่
แต่นี่เป็นกฎ ฝีมือของใครแข็งแกร่งคนนั้นก็เป็นพี่ใหญ่
โอ้โห ดีว่ะ
จริงสิ เมื่อกี้เจ้าใช้ทักษะวิญญาณยุทธหรือเปล่า
อ่ะ มาแล้ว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 
ทักษะเหรอ ที่นี่คือหอเจ็ดหรือเปล่า
เอาล่ะทุกคนก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ สอง อี พี ใน อี พี ที่ สาม แล้วก็ อี พี ที่ สี่ นะครับ เหมือนณตอนนี้เนี่ยตัวถังซานของเรานะฮะก็ได้เข้าไปที่โรงเรียนฝึกวิญญาณยุทธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั่งลุ้นอยู่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะอนุญาตหรือเปล่านะครับ แต่ด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเห็นวิญญาณยุทธคู่ของถังซานนะครับ ก็เลยเกิดความความคิดใหม่เลยทุกคนว่าแบบเอ้ยสิ่งนี้แหละมันคือสิ่งที่ special ของถังซานมากๆ เพราะว่ามีทั้งพลังของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่อยู่ในแบบตัวคนเดียวของถังซานนั้นทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ จากที่อาจารย์ใหญ่พูดนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือแบบมีไม่กี่คนบนโลกจริงๆนะฮะที่จะมีพลังวิญญาณยุทธคู่แบบถังซานนะฮะทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ special มากๆ แล้วก็เหมือนจะมีพลังที่หลายๆคนเนี่ยคาดเดาไม่ได้เลยทุกคนขนาดอาจารย์ใหญ่เนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ามีพลังวิญญาณค่อนข้างเยอะทุกคนยังแบบยอมให้ถังซานเนี่ยเป็นลูกศิษย์ตัวเองเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแบบโอ้โหรอดูกันต่อเลยนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ แล้วก็ตัวถังซานเนี่ยต้องบอกว่าก้าวแรกที่ได้มาถึงโรงเรียนนะครับโดนคนนู้นคนนี้ดูถูกนะฮะแต่ด้วยความที่แบบเป็นเด็กดีอ่ะเออความเป็นเด็กดีลึกๆของตัวเองนะครับก็รู้จักปล่อยวางแล้วก็เหมือนกับจะยอมไม่ได้ในบางครั้งนะฮะแต่ก็แบบพยายามเก็บเอาไว้ในใจถึงแม้ว่าตัวถังซานนะฮะจะระเบิดพลังออกไปนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นการยับยั้งได้นะฮะทุกคนถ้าเกิดปล่อยไปเต็มที่เนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะฮะแต่ว่าต้องยอมจริงๆว่าตัวถังซานเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบดูแล้วอนาคตน่าจะสดใสในโรงเรียนแน่นอนทุกคนแล้วก็ณตอนนี้นะฮะถังซานของเราเนี่ยก็ได้เจอกับนางเอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์อะไรกันเกิดขึ้นระหว่างที่เรียนหรือเปล่านะฮะเหมือนตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กกันทั้งคู่ใช่ไหมยังไงเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทั้งถังซานแล้วก็นางเอกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเหมือนตอนนี้จะได้อยู่แบบหอเดียวกันด้วยนะทุกคนยังไงไว้รอติดตามแล้วกันนะครับว่าใน อี พี หน้าเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะฮะเอาล่ะสำหรับใน อี พี นี้นะฮะยังไงอาร์มก็ต้องขอจบ React ทั้งสอง อี พี เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาติดตามกันต่อนะฮะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูจบแล้วนะฮะยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ